มีท่าทีล่าสุดของกองทัพบกนะคะโดยพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เป็นเสนาธิการทหารบกระบุถึงสถานการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งเข้าสู่วันที่2ค่ะ keyword สำคัญคุณผู้ชมได้ย้ำถึงเป้าหมายของกองทัพบกก็คือจะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนานเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานชาวไทย พลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศบอกว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการปฏิบัติการร่วมกับทางกองกำลังสุรนารีตอบโต้การปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของไทย รวมทั้งต่อความปลอดภัยของประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนและกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่ และจากข้อมูลพบว่ากัมพูชาเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์อาวุธหนักจัดกำลังรบและการเตรียมการสนับสนุนด้านการยิงซึ่งอาจจะนำไปสู่การขยายวงของการปฏิบัติการทางทหารในลักษณะคุกคามเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนไทยจึงนำไปสู่การใช้กำลังทางอากาศค่ะเพื่อยับยั้งและลดศักยภาพทางทหารของกัมพูชาในระดับที่จำเป็นต่อการรักษาความมั่นคงของรัฐ กองทัพอากาศปฏิบัติภารกิจอย่างรอบคอบกำหนดเป้าหมายเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานทางทหารคลังอาวุธศูนย์บัญชาการและเส้นทางสนับสนุนการรบซึ่งถูกประเมินว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงและยืนยันว่าปฏิบัติการเป็นไปตามหลักสากลของการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติและยึดหลักความจำเป็นและความได้สัดส่วนอย่างเคร่งครัด
តិចកា ស៊ីណូ ឡើង រៀប ដល់ដី បាញ់ បបុកតិច ឡើង ផុយនេះ ថៃនេះ ថៃអី នៅ អូមរៀន តចេញនៅ ស្ងៀមស្ងាត់ឡើងតិចកា ស៊ីណូរៀប ដល់ដី ឡើងរៀប ដល់ដីបាញ់បបុក តិចឡើង ផុយនេះ
กองทัพอากาศยึดมั่นเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจอยู่บนพื้นฐานความมั่นคงและลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น
ថៃនេះ ថៃ។